ตามรายงานล่าสุด Shibarium ได้ถึงจุดสูงสุดตลอดกาลในการทำธุรกรรมรายวันจำนวนการโอนรายวันบน Shibarium ได้สูงสุดนับตั้งแต่มีการเปิดตัวเกิดอะไรขึ้นบนโลกคริปโตวันนี้ผมไฮยีน่า จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆเทรดเดอร์มืออาชีพคนไหนที่กำลังมองหาการกระจายความเสี่ยงในการลงทุนบนโลกคริปโตเคอเรนซีวันนี้กระดานเทรด CoinEx Exchange ระดับโลกมีสินทรัพย์ดิจิตอลมากกว่าหกร้อยเจ็ดสิบสามสินทรัพย์ให้เพื่อนๆได้เลือกลงทุนแบบกระจายความเสี่ยงกันแบบจุใจฝากง่ายถอนง่ายต้อง CoinEx และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจก็สามารถสมัครได้ที่ลิงก์ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาลูเซียผู้คลั่งไคล้ shiba inu ผู้ใช้นามแฝงบนทวิตเตอร์ว่าลูเซีย shiba ได้ทำการโพสต์เพื่อแบ่งปันว่าจำนวนผู้ทดสอบบน Shibarium ได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจากภาพหน้าจอแสดงให้เห็นว่าปริมาณการทำธุรกรรมรายวันบนเครือข่าย layer สองของ shiba inu ได้พุ่งขึ้นสู่ระดับสูงสุดตลอดกาลที่มากกว่า สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย รายการ โดยทางลูเซียได้ตั้งข้อสังเกตว่า Shibarium จะสามารถเอาชนะเครือข่าย layer สองสำหรับ Ethereum ที่เปิดตัวโดยกระดานแลกเปลี่ยนคริปโต Coinbase เมื่อเร็วๆนี้ได้หรือไม่โดยเบสเวลาบล็อกเฉลี่ยอยู่ที่ ห้า วินาทีจำนวนการทำธุรกรรมทั้งหมดจนถึงณขณะนี้เกือบถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น รายการและจำนวนกระเป๋าเงินที่เข้าร่วมใน Shibarium เท่ากับ ห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด testnet ของ Shibarium ที่มีชื่อว่า Puppynet เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเป็นระยะเวลา ห้า วันแล้วที่เอกสารของ Shibarium ได้รับการเผยแพร่หลังจากที่มีการรออนุมานเหนือสิ่งอื่นใดเอกสารเหล่านี้ได้ถูกเปิดเผยรายละเอียดว่าเครือข่าย layer สองจะนำไปสู่การ burn โทเค็นมีมของ shiba inu ได้อย่างไรเอกสารดังกล่าวได้แสดงค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมบนเครือข่ายของ Shibarium ถูกกว่า Ethereum ถึง หนึ่งหมื่น เท่านอกจากนี้อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าธรรมเนียมพื้นฐานจะถูกเปลี่ยนเป็นโทเค็น shiba และส่งไปยังกระเป๋าเงินที่ตายแล้วเช่นการเผาไหม้หรือการถูกนำออกจากอุปทานหมุนเวียนของโทเค็น shiba inu ก่อนหน้าที่ Puppynet จะเปิดตัวซาโตชิคุซามะผู้พัฒนาหลักของ shiba inu ได้บอกใบ้เป็นนัยว่าเครือข่าย layer สองอาจสามารถช่วยเขียนโทเค็น shiba inu นับล้านล้านได้มีการใช้โทเค็นโบเป็นค่าแก๊สใน Shibarium สัปดาห์ที่แล้ว ยูทูเดย์ ได้รายงานว่า crypto dot com กระดานแลกเปลี่ยนรายใหญ่ได้รับโทเค็นโบประมาณ สองจุดหนึ่ง ล้านรายการระหว่างวันที่ หนึ่ง มีนาคมถึง ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาและในปัจจุบันตอนนี้ราคาของโทเค็น shiba inu มีการซื้อขายกันอยู่ที่ หนึ่งศูนย์สองเก้า มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัวต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้ติดลบไป หนึ่งจุด จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ของเรายังคงอยู่ในโซนสีแดง บ่งบอกถึงเทรนขาลง เรายังคงมองว่าแนวรับที่สำคัญเป็น เก้าศูนย์ศูนย์ มีศูนย์นำหน้าอยู่ ห้า ตัว ต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในฝั่งของทางเทคนิคเอง คงต้องรอการกลับตัวของตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone ที่จะตัดผ่านโซนสีแดงเข้าสู่โซนสีเขียว และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติม ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ